ไหนบางทีก็ว้าเหว แต่ถ้าบางคนมีบุญด้วยมีบารมีด้วย ไปไหนมาไหนผู้คนญาติพี่น้องแห่ห้อมล้อมเต็มไปหมดเลย อันนี้คือส่วนหนึ่ง ขออภัยด้วยคณะศูนย์หนึ่งมีใครที่ยังไม่เคยมากับเราเลยเนี่ยยกมือขึ้น ที่ไม่เคยมาเลยนะ โอ้ขอบคุณท่าน1 2 3 4 5ท่านขอบคุณเอามือลงครับ คือขอบคุณท่านนะคือจะไม่ยากนะเนี่ย ท่านดูเองแล้วก็จะทำเองนะ โดยการสมาทานวิรัตคือขอศีลต่อหน้าพระได้พระสงบศีลให้ ข้าวก็ต้องกินเอง นะครับอาบน้ำอาบท่าอาบเองไม่มีใครอาบให้ ที่หลับที่นอนหาเองเสื่อผืนหมอนใบนอนได้ คณะศูนย์หนึ่งเป็นแบบนี้นะ ทำกันมานานแล้ว แล้วก็ต้องทำต่อไปจนกว่า จะไปกันข้างหนึ่ง หรือว่าไปไม่ไหว บางท่านบางคนไปไม่ไหว ก็บอกขออยู่บ้าน ไม่เป็นไรหรอกก็เอาส่งปัจจัยมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย แต่บางท่านบอกไม่ไหวก็ต้องไหว ต้องฝืน ฝืนให้ไหวไปด้วยกันได้ก็ไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับก็ต้องแสดงความยินดีและขอบคุณท่าน เมื่อเช้านี้ ได้เก็บดอกไม้ธรรมจากหลวงตาเรียบร้อยแล้ว นะครับหลวงตาเรียบร้อยแล้วเก็บดอกไม้ธรรมเดี๋ยวกลางวันนี้มาเก็บดอกไม้จากท่านครูวิโรจน์ต่อ เก็บเอาไปประดับใจนำไปพินิจพิจารณาดู ว่าสิ่งใดเราจะทำสิ่งใดละเว้นได้ นะครับก็เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไป ส่วนบริวารผ้าป่า ตรงนี้กันแล้วกันนะครับบริวารผ้าป่าที่พวกเรานำกันมา จะเป็นอะไรก็แล้วแต่มีพี่บัณฑิต มีคุณชาญวิทย์ มีคุณสัญชัยนะได้ช่วยกัน นะครับเราได้ช่วยกัน ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ผมเคยเปรียบเสมอ มีท่านใดจะทำบุญเพิ่มเติมไม่เอ่ยไม่มีเพิ่มปิดบัญชีเลยป่ะ พี่แจ๊คคุณน้อยปิดบัญชีเลยป่ะ ผมเคยเปรียบเสมอ ว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ หัวเรือของเราก็คือท่านพลอากาศเอกหม่อมหลวงชนากรวรวรรณ กับท่านรองประธานคือท่านพลตำรวจโทอรรถกฤษ ธาริฉัตรหัวเรือ หัวเรือเป็นผู้ที่มีสายตากว้างไกลมองดูอะไรล่ะจะไปทางไหน หัวเรือก็จะเป็นผู้บอก ท้ายเรือล่ะ ต้องมีท้ายเรือคอยคัดเรือเหมือนหางเสือ ก็จะมีพี่ใหญ่พี่ทองคำทองคา พี่วิรัตรัตนรุจิกรวันนี้ท่านไม่ได้มาด้วยนะครับภรรยาท่านไม่สบาย ก็จะมีพวกเรานี่แหละอยู่ท้ายเรือคอยคัดท้าย และพวกเราสมาชิก จำนวนเป็นร้อยนี่แหละสมาชิกของศูนย์หนึ่งนะก็นั่งกลางเรือ มีหัวเรือ2ท่านท้ายเรือ2 3ท่าน4ท่านก็ช่วยกันพัดแล้วก็มีกลางเรือ กลางเรือก็พวกเรานั่นเองล่ะ แล้วทำไมไปอยู่กลางเรือล่ะ ก็คอยนั่งเชียร์คอยนั่งภาวนา จะไปไหนสาธุให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ นั่งภาวนากันดีเหลือเกินละไม่มีการขัดแข้งขัดขาหัวไปทางหางไปทางไม่มีเราไปเหมือนกันหมดนะครับมีจิตใจเหมือนกัน นะครับไปในทิศทางเดียวกันร่วมบุญร่วมกุศลเดียวกัน ก็ขอแสดงความชื่นชมกันตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเย็นนี้จะไปนอนที่วัดโพชัย นะครับไปทอดพระป่าที่วัดโพชัยวันนี้การเดินทางสมุกสมบัตินิดนึงฉุกละหุก เพราะว่าพายุมันเข้า มาทางอุดรตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ แต่ยังโชคดีที่เขาหยุดให้เรา ที่วัดพระงามศรีมงคลก็เหมือนกันก็หยุดให้ นะครับถ้าเขาไม่หยุดเราคงลำบากเนาะ แต่บอกแล้วว่าเทวดาฟ้าดินท่านมีหูมีตาท่านดูได้ท่านเมตตา เราจึงเดินทางมาทำบุญด้วยกันได้ อาจจะติดขัดบ้างก็ใช้ปัญญาแก้เอา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นห่วงเป็นใยนะ ถนนลื่น บนวัดภูก้อนก็ลื่นตรงนี้ก็ลื่นต้องระวังด้วย รองเท้าถ้าไม่ดีเปลี่ยนใหม่เลย